สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่โลกเผชิญหน้ากับสงครามครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง และเราจะมาพูดถึงบุคคลสำคัญที่มีบทบาทอย่างยิ่งต่อประเทศไทย ในยุคนั้นนั่นคือ จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีที่ต้องนำพาประเทศเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความท้าทาย ในช่วงเวลานั้น จอมพลป.เคยกล่าวไว้ว่าการตัดสินใจในสงครามไม่ใช่แค่เพื่อวันนี้ แต่เพื่ออนาคตของคนไทยทุกคน คำพูดนี้สะท้อนถึงภาระอันหนักอึ้งที่เขาต้องแบกรับในการนำพาประเทศผ่านความท้าทายครั้งใหญ่ ก่อนอื่นขอเล่าถึงสถานการณ์ของโลกในช่วงก่อนสงคราม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจบริบทกันก่อน แล้วเราจะค่อยๆเจาะลึกถึงบทบาทของจอมพลป.และผลกระทบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ ก่อนอื่น ขอเล่าถึงสถานการณ์ของโลกในช่วงก่อนสงคราม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจบริบทกันก่อน แล้วเราจะค่อยๆเจาะลึกถึงบทบาทของจอมพลป.และผลกระทบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับ สงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมื่อเยอรมนีภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์บุกโปแลนด์ นำไปสู่การประกาศสงครามจากอังกฤษและฝรั่งเศส การเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตร ประกอบด้วยอังกฤษสหรัฐอเมริกาสหภาพโซเวียตและประเทศอื่นๆ และฝ่ายอักษะ เยอรมนี ญี่ปุ่นและอิตาลี ทำให้ความขัดแย้งขยายตัวเป็นสงครามระดับโลก ระบบพันธมิตรนี้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดเส้นทางของสงคราม และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ ในหลากหลายภูมิภาค รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไทยตั้งอยู่ด้วย ซึ่งทำให้ประเทศไทยต้องพิจารณาบทบาทของตัวเองในบริบทดังกล่าวอย่างรอบคอบ นำไปสู่การประกาศสงคราม โดยอังกฤษและฝรั่งเศส เหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ขยายตัวไปทั่วโลก สงครามแบ่งเป็นสองฝ่ายหลักคือฝ่ายสัมพันธมิตรหรือออลิสที่ประกอบด้วยประเทศอย่างอังกฤษสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต และฝ่ายอักษะ หรือ Axis Power ที่นำโดยเยอรมนีญี่ปุ่นและอิตาลี ในเอเชีย ญี่ปุ่นได้เริ่มขยายอำนาจเข้ามาในจีน และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญไม่อาจหลีกเลี่ยงผลกระทบจากสงครามได้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จอมพลป.พิบูลสงคราม ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ภายหลังจากที่เขาได้สร้างชื่อเสียง ในฐานะผู้สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบห้า เขาใช้เวลาช่วงต้นของการดำรงตำแหน่งเพื่อผลักดันนโยบายที่มุ่งเน้นการสร้างความทันสมัยและเอกภาพในชาติ เช่น การเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย การส่งเสริมรัฐนิยม และการจัดระบบเศรษฐกิจให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนและความมั่นคงของชาติ นโยบายเหล่านี้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของเขาในการทำให้ประเทศไทย ก้าวหน้า และมีความเป็นหนึ่งเดียวท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก หลังจากที่จอมพล แปลก พิบูลสงครามบรรดาศักดิ์เดิมหลวงพิบูลสงครามนามเดิมแปลกคีตสังฆะมีบทบาทโดดเด่นในทางการเมืองเขาเป็นผู้นำที่ต้องการพัฒนาประเทศให้ทันสมัย โดยใช้นโยบายรัฐนิยม เช่น การเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย การส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และการสร้างความสามัคคีในชาติ เมื่อสงครามเริ่มขยายตัว ญี่ปุ่นได้แสดงท่าทีต้องการใช้ไทยเป็นเส้นทางผ่านเพื่อบุกพม่าและมาลายู จอมพลป.ต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่ทั้งเสี่ยงและซับซ้อน ในที่สุดเขาเลือกที่จะลงนามข้อตกลงร่วมมือกับญี่ปุ่นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งการตัดสินใจนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในประวัติศาสตร์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลังจากที่ญี่ปุ่นเริ่มรุกคืบในเอเชีย พวกเขาได้ยื่นข้อเสนอทางการทูตต่อรัฐบาลไทย เพื่อขอใช้เส้นทางผ่านสู่พม่าและมาลายู รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงคราม ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ซับซ้อนระหว่างการรักษาความเป็นกลางหรือเผชิญหน้ากับญี่ปุ่นโดยตรง การเจรจาระหว่างไทยและญี่ปุ่นดำเนินไปอย่างตึงเครียด ญี่ปุ่นให้สัญญาว่าจะเคารพเอกราชของไทย แต่ขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณว่าหากไทยปฏิเสธอาจต้องเผชิญกับการรุกราน ในที่สุด ไทยตัดสินใจลงนามข้อตกลงกับญี่ปุ่น โดยหวังลดความเสียหายต่อประเทศ แม้ว่าการตัดสินใจนี้จะช่วยป้องกันความสูญเสียโดยตรงในระยะสั้นแต่ก็ส่งผลให้ประเทศไทย ถูกมองว่าเป็นพันธมิตรของฝ่ายอักษะ ซึ่งนำไปสู่ความท้าทายในภายหลัง พวกเขาได้ส่งกำลังทหารเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อใช้เป็นฐานในการโจมตีประเทศเพื่อนบ้าน ในวันเดียวกัน จอมพลป.ได้ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โดยอนุญาตให้กองทัพญี่ปุ่นผ่านไทยเพื่อลดความเสียหายต่อบ้านเมือง อย่างไรก็ตามการร่วมมือครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าคนไทยทั้งหมดเห็นด้วย ขบวนการเสรีไทยซึ่งนำโดยบุคคลสำคัญอย่างนายปรีดีพนมยงค์และกลุ่มนักเรียนไทยในต่างประเทศได้เริ่มทำงานใต้ดินเพื่อต่อต้านญี่ปุ่น และสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตร ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จอมพลป.พยายามสร้างความเป็นปึกแผ่นในชาติและใช้สงครามเป็นโอกาสในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เขาเร่งพัฒนาถนน ทางรถไฟและโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อให้ประเทศไทยมีความทันสมัยและพึ่งพาตนเองได้ ขณะเดียวกันจอมพลป.ยังผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนไทยเช่น การกำหนดให้คนไทยสวมหมวกและรองเท้าเพื่อแสดงถึงความทันสมัย และการสนับสนุนให้ใช้ภาษาไทยแทนภาษาต่างประเทศในชีวิตประจำวัน เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองใกล้จบลงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ญี่ปุ่นยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ส่งผลให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันทางการทูตจากนานาชาติ อย่างไรก็ตาม ขบวนการเสรีไทยมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ไทยสามารถเจรจาเพื่อรักษาเอกราช และลดผลกระทบจากสงคราม หลังจากสงครามสิ้นสุด ไทยได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาติตะวันตก และเข้าร่วมองค์การสหประชาชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายต่างประเทศที่เปิดกว้าง และการมีบทบาทในเวทีโลกมากขึ้น ประเทศไทยต้องเผชิญกับความกดดันจากนานาชาติ ในฐานะพันธมิตรของญี่ปุ่น แต่ขบวนการเสรีไทยได้แสดงบทบาทสำคัญในการช่วยลดแรงกดดัน โดยชี้ให้เห็นว่าไทยมีคนกลุ่มหนึ่งที่ต่อต้านญี่ปุ่น จอมพลป.ถูกกดดันจากฝ่ายการเมืองภายในประเทศหลังสงครามสิ้นสุด เขาสูญเสียอำนาจและต้องลงจากตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งได้ทิ้งมรดกทางนโยบายและโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญไว้ให้กับประเทศไทย จอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นผู้นำที่มีทั้งด้านที่ถูกชื่นชมและวิพากษ์วิจารณ์ บทบาทของเขาในสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นตัวอย่างของการนำพาประเทศในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดันและความท้าทาย การตัดสินใจของเขาสะท้อนถึงความพยายามในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติแม้ว่าบางครั้งจะถูกตั้งคำถามถึงผลกระทบที่ตามมา สำหรับประเทศไทย สงครามโลกครั้งที่สองไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาของการต่อสู้และความสูญเสีย แต่ยังเป็นโอกาสในการสร้างความร่วมมือระหว่างคนไทย และการพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติ บทเรียนจากช่วงเวลานี้ยังคงเป็นสิ่งที่เราสามารถศึกษาและนำมาใช้ในปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของจอมพลป.พิบูลสงครามกับบทบาทในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และมุมมองใหม่ๆ จากเรื่องราวในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าใหม่ๆ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องด้วยนะครับ